ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Grand Piece นั่นเองนะครับผม
Okay.
แม่สุดยอดจริงๆเลยเหมือนเคยเห็น map นี้ด้วยนะแต่มันก็ปิดไปแล้วก็เปิดมาใหม่นั่นเองซึ่งเป็นอะไรที่น่าจะใช้ได้อยู่นะสำหรับ map นี้นั่นเองแต่ก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีข้อเสียด้วยดูอยากอยากรู้ไหมมันเสียตังค์ก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับข้อเสียนั่นเองมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้นะนะ <laughs> นี่นะครับผมสำหรับหน้าต่างข้างหน้ามันนั่นเองนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะสำหรับ private server ก็มีเหมือนชิโนบิที่ปิดไปแล้วนะครับผมผมก็ผมก็เสียใจนิดๆหน่อยๆนะนะก็เคยเติมไปด้วยก็อยากให้มันกลับมาเขาบอกว่ามันจะกลับมาด้วยนะแต่จะไม่เป็นเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็น private server ต้องเติมมาด้วยนะครับเจ็ดร้อย Robux นั่นเองเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นที่ teleport เหมือนเหมือนเหมือนนี่เลยเหมือนชิโนบิเลยมีหน้าต่าง custom แล้วก็จุดเกิดไปไปเกิดเลยไปเกิดเลยตายแล้วเกิดใหม่
What? What the
คือมีระบบเกมนี้มีระบบที่ผมชอบอยู่นิดนึงเนี่ยนี่นะผมผมแต่งเป็นผู้หญิงนั่นเองแม่น่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเลยเนี่ยผมอยากใส่ไปด้วยเนี่ยมันเด่นนะไม่ชอบเฮ้ยนี่ถ้าเรากดมาหน้านี้เราก็สามารถรีด้วยผมรีไปสองครั้งครั้งละห้าสิบ Robux เสียไปร้อย Robux ได้แต่ human นะครับผมดูสกายเพลียไม่ออกเลย fishman ก็ไม่ออกมิงก็ไม่ออกแม่ออกแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้มันไม่ออกให้ผมเลยเป็นคนที่ทำบุญมาน้อยนะนะฟิลิสเข้าไปเลยดีกว่านี่นะครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็หน้าต่างก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าผมเวลยี่สิบห้าได้ยังไงก็แอบไปเล่นมานิดนึงนะนะก็ไม่นี่แหละก็น่าจะหลายนาทีอยู่อะตัวนี้ก็จะเป็นเกาะเริ่มแรกนะครับผมเกาะเริ่มแรกนั่นเองซึ่งตอนแรกผมติดอยู่เกาะทะเลทรายนะนะซึ่งเฟี้ยวเกินไงว่ายน้ำข้ามทะเลตอนนั้นฉลามมันช้าอยู่นะตอนตอนตอนแรกฉลามมันโคตรช้าเลยครับผมพอมันรีพอมันปรับมาใหม่ใช่ไหมออกออกจากเกาะนั้นไม่ได้ครับผมติดเกาะดีนะตอนที่ผมวันนี้ตอนที่ผมเข้ามามันมีเรือแต่เรือช้ามากถ้าเรือเลือดน้อยมันก็ speed มันก็จะลดด้วยนะครับผมเผื่อคนไม่รู้ผมบอกเผื่อทุกคนไม่รู้นั่นเองเนี่ยนะตรงนี้ก็จะเป็นซาร่าใช่ไหมอันนี้คนคนนี้ก็จะให้หาของนั่นเองนะนะผมก็ศึกษามานิดนึงแล้วแหละอันนี้ก็จะเป็น quest นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น set spawn นั่นเองหน้าต่างก็จะประมาณนี้เลยสำหรับรีวิว ปาร์ตี้มีสร้างปาร์ตี้ด้วยนะครับผมให้เรากด M ขึ้นมาผมชอบมากๆเลยนี่โคตรเท่ครับทุกคน ชึบเนี่ยมีสร้างแก๊ง สร้างแคนนั่นแหละ แล้วก็เรือ spawn เรือ อันนี้เงิน shop นั่นเอง คูณสอง Devil Fruit Remover Devil Fruit Remove ก็ห้าสิบ Robux นะก็ถูกใช้ได้นะนะ Devil Fruit Notify หนึ่งชั่วโมง ไม่รู้มันคืออะไรนะนะ คูณสอง Drop Rate อ๋อ drop แบบ drop พวกของ นี่ก็เป็น Setting เนี่ยนะ Fast Mode Shadow Fast Mode แล้วก็เพลงนั่นเองเนี่ยนะ กดปิดเปิดเพลง ผมผมปิดยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ปิดนี่ว่ะ เสียงก็ใช้ได้นะ เหมือนมึงเหงาอะเออลืม นี่ตรงมีกระเป๋าด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกซื้อว่าซื้อยังไงพวกนี้ อันนี้ก็เป็นของ Drop Boss นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นเข็มทิศนั่นเอง เข็มทิศเกาะต่างๆ นะครับผม
Okay.
ตรงนี้ก็จะเป็น J J ตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไร กดเออ เกมนี้ไม่มี shift วิ่งนะครับผมไม่มี control วิ่ง เราต้องกด W สองครั้ง นี่นะครับจะเป็นการวิ่ง แล้วก็ยุ่งยากอยู่นิดนึงเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็น quest โรนี่โรนี่ใช่ไหม quest สู้กับบอสนั่นเองนะครับผม บลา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 ไอตัวตรงกลางเลยครับผมสำหรับบอสนั่นเองนะนะ หัวหน้าหัวโจก อันนี้ก็เป็นแค่
Hello?
เออมีเสียงด้วย ฮัลโหล
Hello?
เนี่ย ทุกคนได้ยินไหมฮัลโหล สุดจัด ลืมบอกทุกคนเลย ทุกคนอยากเล่นสายปืนไหม นี่นะครับผมให้ทุกคนขึ้นมาแต่ผมไม่เล่นนะ ให้ทุกคนขึ้นมาตรงนี้นะครับผมเนี่ย นี่เนี่ยบ้านบ้านหลังนี้เลย บ้านหลังที่นี่เนี่ยเนี่ยโอเคขึ้นมาข้างบนแล้วก็เข้าไปข้างในนั่นเองแล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็ซื้อปืนเลยครับผม นี่ผมได้นายซื้ออันนี้นะ อันนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยเบรีเปรีนั่นเอง แต่ผมไม่เล่นนะ แต่ผมก็ซื้อไว้แล้วกัน ตอนแรกไม่ได้ซื้อไง แล้วเรากด M กดไปที่กระเป๋า กดนี่ Equip นะครับผม นี่หล่อเท่ หล่อเท่ขึ้นมาทันที นี่ Reloading โป้ง ต้องกด R reload เองด้วยนะครับผม โคตรเท่สำหรับแมปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะเล่นกับมันแล้วนะ หมดแล้ว ในบ้านนั้นก็จะมีไลออนอันนี้ด้วย อัศวินเจ็ดบาป อัศวินเหรอวะไม่รู้ไม่ได้ดูนานละ อันนี้ก็เป็นพ่อค้านั่นเองขาย อันนี้ มันคืออะไรวะ shotgun กระสุน กระสุนปืนใหญ่อะ Cannonball ใช่ใช่กระสุนปืนใหญ่ อันนี้ก็เป็นไม้นะครับผม plank เอาไว้ซ่อมเรือนั่นเองเมื่อเรือเราพังนะ นี่ก็จะเป็นเรือราคา สองพัน โคตรแพงเลย เรือตัวนี้ เจ็ดสิบห้า นะครับผม งั้นผมซื้อเรือใหญ่เลย เอ้ย ซื้อเรือเล็ก ซื้อเรือใหญ่ ซื้อเรือเล็กแล้วกัน อยากได้ดาบจังเลย ดาบมันเอามาจากไหนอ่ะ นี่ดาบจังเลย ซื้อไม้บีกแล้วกัน เผื่อไม่พอนะนะ <laughs> กด M กด Equip เรือ เรียบร้อยครับผม กด Equip เรือเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับผม วิธีการไปเกาะต่อไปนั่นก็คือคุยกับคนนี้นะครับผม โคฮาคุ ใครวะ กด M แล้วก็สปาเรือเลย นี่นะครับผม ให้ผมให้หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา นี่ San Address ถุย แซนโดรา San Address พี่มึงอะ ไม่ เสียเบลอ นี่นะครับผมตรงไปเลย เสียงก็ดังใช้ได้นะ นี่มีเสียงใต้น้ำด้วย คือจะบอกนะว่าเกมนี้ถึงทำไมห้ามวิ่งนั่นเอง เฮ้ย ห้ามว่ายน้ำ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ ผมบอกไปแล้วแหละ นี่อยากรู้ไหม เดี๋ยวผมแสดงสาธิตให้ดู สวัสดีจ้าน้องหลาม น้องหลามอยู่ไหนวะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เร็วมาก เร็วมาก เฮ้ยชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยเร็วมากทุกคนเห็นไหม อุ้ยเร็วมาก บอกแล้วมันเร็ว ไอ้ปลาตัวนี้มันแหลมคม มันเหลี่ยมเตอะ น่ากลัวจริงๆนั่นนะครับผม เห็นเกาะไหม อยู่ไหนวะ โอ้มันไปแล้วนี่หว่า ไม่ได้ลงน้ำ ถ้าเราอยู่บนเรือมันก็จะไม่ตามหาเรานั่นเอง อะไรนะ ถ้าเราอยู่บนเรือ มันจะ แบบยังไงดี มันจะไม่กัดเรา มันจะไม่โผล่มา เดี๋ยวเรามีบันพังด้วยนะ มีหลอดเลือด นึกว่าทำไมมี ไม้ให้ใช้นั่นเอง ตรงนี้ก็มีหอยทากสื่อสาร เป็นเล็บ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 ด้วยนะนะ ยังไม่เคยใช้เลย เนี่ยนะครับผม ถ้าเรา เข้าใกล้เขตเกาะ มันก็จะมี โอ้มาเรียบร้อยนี่ไงครับทุกคน แซนโดรา หล่อเท่โคตรเบลอเลยทุกคน โคตรเบลอ วิธีแก้ แก้ไขนะครับผม นี่ครับ วิธีแก้ไขนี่เรียบร้อย ปรับอันนี้ลงนะนะ เอาอันนี้ลงเหลือสี่ นะนะครับผม ลงเหลือสี่ แล้วเราก็จะได้ เกาะนั้นผมแนะนำให้ฟาร์มถึงเลเวลสิบห้าไปเลยครับทุกคน จะใช้งานนี้ได้ มันเอาดาบมาจากไหนวะทุกคน ผมอยากได้ดาบจังเลย อยากได้ดาบอะ อยากได้ดาบ นี่โอ้มีกล่องตรงนี้ด้วย เกมนี้ระบบการตายเนี่ย ถ้าเรา reset แล้วอะ ถ้าเรา reset แล้ว มันจะไม่ตายเลยนะมันจะไม่ตายเลย มันไม่ตายอย่าลืม set spawn กับโรโบตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมซื้อ log post กับคนนี้ด้วยนะ เผื่ออยากจะกลับมาเกาะ นี้อีกครั้งนี่นะครับผม มันจะไม่ตายนะ มันจะเหมือนล้มลงไปไม่ตายนะต้องโดนซ้ำเท่านั้นถึงจะตาย โดนบอทฆ่าไงตายเลยเนี่ยเลือดเรามันก็ถ้าเลือดถึงยี่สิบมันก็จะลุกนะครับผม บ้าน่ะไม่ลุกได้ไงกัน อ๋อยี่สิบขึ้นไปนี่เองไม่จำผิดอะขอโทษ เนี่ยมีเสียงหัวใจเต้นเนี่ยตึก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  ตัวนี้ก็จะเป็น quest quest อะไรก็ไม่รู้อย่าไปทำเถอะครับผมผมบอกเลยอย่าไปทำเสียเวลามาก ผมอยากได้ quest ตรงนี้มากเออผมอยาก ทำ quest นะครับผมเกาะนี้เองก็บอกว่าทำถึง เลเวลสามสิบแล้วมั้งถึงจะไปเกาะอื่นได้ ก็มาดิครับผม นี่นี่ ระบบ ระบบ พี วี พี สุด epic โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดน มันสวนว่ะมันสวนมันสวน กดบล็อกได้นะครับผมกด F บล็อกนี่นะ มันขึ้นเป็นโล่ มันจะหมด ทั้งหมดมันก็จะแตก แตกโป้งไปเลย โล่มันจะแข็งตามอันนี้เรานะ โอ้ยตะกี้เซิร์ฟ ping แข็งตามที่เอาละอัพเลือดนั่นเอง กัดพันช์ อ้าว what ทำไมผมใส่ skill ไม่ได้ บ้าชัดๆก็มาดิครับก็มาดิครับ เออมันให้เราฆ่า bandit เจ็ดตัวนั่นเองเนี่ยนะ สวนสวนสวนคืน ตูม damage ยี่สิบนั่นเองก็เบาอยู่นะ up ไปห้าสิบแต่ damage ตีสิบสุดยอดจริงๆเลย อะไรกัน โอ้ยมันแย่งผมว่ะทุกคนมันแย่งผม มันแย่งผม เออสวย ไม่เลงกูได้เอาตัวนี้ก็ได้วะ เราเห็นท่าไม่ดีเราก็กดบล็อกนั่นเองนะนะ นี่นี่มันมันบล็อกรอบหนึ่งเห็นไหมมันมันบล็อกรอบหนึ่ง บอทมันบล็อกรอบหนึ่ง ซึ่งบอทมันจะเรียงมาแต่ละตัวนะมันไม่มาพร้อมกันนะนะถ้ามันมาพร้อมกันก็คือชิปหายนะแค่นั้นแหละ ถ้ามันมาพร้อมกันก็คือชิปหายนะครับทุกคน ตอนนี้ไม่น่ามีอะไรอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาน่าจะสอนเล่นนะมั้ง นะครับผมให้ผมไปฟาร์มเวลแป๊บหนึ่งนะนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเล่นนะครับท่านผู้ชม อันว่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับเกม สำหรับ map Grand Piece นั่นเองนะครับผม Grand Piece Online เห็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม See you again ครับผมบ๊ายบาย